เอาครับ เอฟซีครับ หมานแล้ว เอฟซี สาวหน่อยพ้อปลวกจิกครับ เอฟซี ปลวกจิกหมู่แรกของฤดูกาลครับ สาวหน่อยบ่าวหมู นี่ครับ กำลังขึ้น เอฟซี นี่ นี่ครับ สาวหน่อยเอาแล้ว หมานแล้วครับ หมานแล้ว มานำกัน มานำกัน มันธรรมดาละ คันมันบ่บานเฮาก็บ่เห็น เขาก็บ่เห็น เห็ดปลวกแนวนี้ ก็สิงัดก่อน เอฟซี งัดกองไว้ก่อนครับ ค่อยสิเก็บทีหลัง บ่าวหมูบ่ได้เก็บซอยดอก จะได้ถ่ายคลิปให้สาวหน่อยไว้ก่อน ให้เอฟซีได้เบิ่งกันครับ หมู่แรก หมู่แรก แหกหมานแหละ นี่ ตัวหน้าเจ้า สองดอก
โอ้
ถืกฝน เอฟซี เห็ดถืกฝน เน่าติตัวนั้น เกิดในพุ่มบักทองแลง เอฟซี ไผเคยหาเห็ด ไผเคยเก็บกินก็สิเข้าใจครับ บักต้องแลงมันคืออีหยัง ลูกแดงๆ เวลามันสุกมันจะหวาน เห็นเอาจังซี่บ่เบิดเด้ เอฟซี แล้วก็มีขึ้นใหม่ครับ มีขึ้นมาใหม่แน่ ตัวนี้ดอกใหญ่แน่ โอ้ย ยุงกัดหู บ่าวหมูละ นี่ครับ เกิดในบักทองแลง นี่ล่ะ มันได้อีก โอ้ย พี่ พี่ โอ้ เอฟซีเอ้ย เขาขึ้นมาแล้ว แมงกินครับ
คือจังสิหมู่น้อยแต่
เห็ดปลวกดงมันจังซี่ละ ปลวกจิกในดง
มันบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวจังได๋ เที่ยวนั้นมากับป้านางก็ได้จังซี่ล่ะ เสียบหม่องใหม่วะ แทงหม่องใหม่วะ ดอกนี่แข็งอยู่เด้ เอฟซี แต่ว่าถืกแมลงครับ ยองแล้ว เดี๋ยวมันถอดดอก <laughs> เอาแต่ขาโลด งามๆ ขาแข็งๆ ครับ วางให้ดีมันสิเหยียบ โอเคครับ เอฟซี ขึ้นกับไม้
นี่ นี่ นี่
เราเสียมหน่อยโดนมาว่า ดอกนี้ขา ฝนมันตกแฮงเอฟซี ตกแฮงตกซ้ำ เห็ดปวกจิกออกพุ้น พุ้น ฮอยเขาเจ้าย่างครับ คนไต่เห็ดย่างไปก่อนแต่บ่เห็นครับ มันดอกน้อย เฮ้ย เขาเจ้าบ่สนใจบ่ มันดอกน้อย นี่ ไสล่ะ ไปเห็นอยู่ไสวะ โอ้ นี่ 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 เอฟซี ดอกนี้งามครับ แข้งจนบวบ สาวน้อยมา เอาแล้วก็จะได้เลาะเบิ่งต่อครับ ขาสุดยอดเลยดอกนี้
โอ้ย คันเฮาได้จังซี่เบิดนะ
โอ้ มันก็สุดยอดเนาะ ออกจนเฒ่า โอ้ย บ่แม่น พี่ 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 พี่
มันก็ยังอยู่
ระวังแทงเอฟซี โอ้ย คันได้จังซี่สุดยอดแล้วนี่ สิบ่ออกยายมาตะพื้ตะพื้บ่ ปวกจิกเอฟซี เป็นปวกจิกหมู่แรกของสาวน้อยบ่าวหมู ช่องลำนำอีสานเฮา หมู่บ่ใหญ่ครับ ก็ถือว่าได้เบิ่งได้เห็นกันล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ เอฟซี เอาเบิ่งสาวน้อย เอาเห็ดใส่กะต่าครับ ตัวในมือสาวน้อยนี่งามคัก สองดอก สุดยอดเลย
นี่ก็ถืกฝน
อันนี้ถืกฝน โอ้ย ดอกนี่แหม บานครับ เห็ดบาน
บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดดอก จ่อย
จ่อย บ่คือเห็ดอยู่ในป่ายางเอฟซี ป่ายางนี่ โอ้ แน่นอนของเขาอีหลี ขานี่งาม อันนี้เห็ดดงครับผม เป็นปวกจิกดง ซุปเบิ่งเด้เนาะ คุยเป็นคำเป็นคำเลยเดี๋ยวนี้ น้ำลายไหล เว้ามา เห็ดปวกจิกซุป
น้ำ ล้างดีๆ
เอฟซีครับ กะยังผ่านเอฟซี มื้อนี้ เบิ่งเห็ดในกะต่า ยังผ่าน ทั้งๆที่คนได้น้อย เอฟซี ยังผ่าน ยังผ่าน เอา มาลุ้นมาเบิ่งกันต่อครับ ว่าสิพ้อเห็ดอันใดอีกครับ เอฟซีครับ